สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดครับผม หลังจากเลิกงานหลังจากเก็บของมาเรียบร้อยแล้ว ดีใจใจครับ เมื่อเอแลเลยบ่ได้ก็ได้
โอ้ยนอนนอนหลับก่อน
เอแลเลย
บอกกระเทยเลยขึ้นมาค้มข่อยอยู่ในมุ้งกูจะถีบ
วันนี้มีอะไรเลยเต่า
เอา
แม่มึงเรียกว่า
กระตุ้ยไหนดูดิ
โอ้ยไม่ข่อยเมียนบ่นี่แม่
ผู้ใด
กระเทยมันเข้าไปมุ้งนะพ่อ อ้าว แม่งผู้ใดบ้านบักชอบ โว้ย ว่าถีบมึงออกลงมุ้งนี่เปิดอาลาดบุญแม่ โอ้ตาย
เขาเขานึกว่าไอ้ท็อปตี
เออบ่คนนึกว่าบักชอบมากวน
โอ้ โอ้ตอนนี้แรงตัวนี้น้องนี่กระเทยมากวนเนี่ย
อ้าวจะได้เปิดมึงเข้าไปเอาความเฮาจึงหนึ่งไม่
อื
ครับ
ม
เอามันมาเป็นครับแล้วกูจัดมันเล่นหนีไหมวะ โอ้ วันนี้เป็นประตูแม่มันเนี่ย
โอ้นายสิบ
นอนบ่ได้
คือที่ว่านายสิบวะ
ให้ภาพยังไง
ผมงาดำ
คุณบอกของใหญ่
ฮะ
โอ้โปรโมทเสื้อดีแท้ว่าพญบุตรวะ โปรโมทเสื้อดีขนาด
เพิ่นใส่เพิ่นใส่ก็ใส่เพิ่นเนาะ
จริงๆแล้วก็บ่มีเสื้อ
มันเป็นนโยบายของเพิ่นเนาะ เอาไว้แล้วกันไว้แล้วจะมายังไงถึง แม่นบ่ รู้ยังไง
บ่มัวดอก งาดำ
โอ้ย น้องก็ได้เต่าเด้อ
หือ
ขอสลิงขึ้นมาก่อน
นอนแม่ไผสิว่าหยัง
เข้าใจ
มันก็บอกเอางานไหนจาก
มันกินแล้วก้อยตับอ่ะ
สอดแจ้งปุ๊บ
ฮะ
มันกินแล้วก้อยตับอ่ะ
แต่มีงานจากสิบโมงอ่ะ
มื้อนี้เล่นไหนเล่นไหนล่ะมื้อนี้
ก้อยตับ
โอ้ยตับ นั่นดีน้ำเต่าเดี๋ยวนี้ฉลองมือแตกพี่
นะ
เออสลองมือแตก
อิหยัง ข้อยสิมาเกี่ยวกันหยังหมื่นแตกก็หมื่นแตกหมื่นยูทูบซื่อ
เออล่ะ
เจ้าอย่างเพิ่นเนาะ
ล่ะ
ๆหมื่นแตกข้อยก็บ่ได้เงินเด้อเหรอ
เล่นใส่มื้อนี้ น้ำบัวเล่นใส่
ตาย แล้วโอ้ย
อันอยู่นนทบุรี
บ่ใส่โอ้
ไปก็ซื้อกินไปไม่กินก็บ่ต้องซื้อถึงตัวที่ไป
น้ำบัวสิพาไปถึง
แม
จิบวุ่นวาย่
น
มากมายนะเกิดมาหัวใจหัวจากความมันที่เป็ด
หมื่นแตกก็หมื่นคนติดตามหมื่นกำลังใจซื่อๆบ่แม่นว่าอั่นหมื่นคนติดตามแล้วข้อยสิได้เงินเป็นแสนเป็นล้านเจ้าก็เว้าไปจะเอาเงินไสมาเลี้ยงฉลอง
ตาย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 
โอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวน้ำมาและบอกเลยกระติกอ่ะ
เนาะพี่น้อง เราต้องขยันมีแต่อั่น
อันวุฒ กินนะ พ่อไปไหน
ขยันถ่ายคลิปลงตั่วจั่งสิได้เงิน
มึงมีน้ำบ่
พี่น้องเข้ามาเบิ่งจั่งสิได้เงินฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับ ฝากติดตามช่องต้าวเบิร์ดช่องอาจารย์ตั้มนำแหน่เข้าไปเบิ่งให้เลานำแหน่พี่น้อง ช่องอาจารย์ตั้มครับลงลง
โอ้ยบ่ได้ทายเลย
ลงคลิปเรื่อยๆเลยครับ ลงคลิปเรื่อยๆอยู่คิดว่า
<laughs> โอ้ยไม่
เขาไปเล่นใส่พ่อใหญ่หนูมื้อนี้
โอ้ย
เล่นอยู่นนท์ครับ
มันก็ได้สายสามกูล่ะ
อยู่ไสวะ
ในกทมกูล่ะ
ฮะ จังได
เข้ากทมมื้อนี้
ในกรุงเทพกูล่ะ
อืม
ตลาดสมบัติเจริญ ตลาดเจริญสมบัติสมบัติเจริญ
อันนี้มันบ่แม่นกรุงเทพด้วยนี่
บ่แม่นเดะมันสิกรุงเทพไส
บ่แล้วจังหวัด ฉะเชิงเทราด้วย
ที่
อันนี้เราออกมานอกกรุงเทพตัวเนี่ย
อะไรพี่น้องมันดี
โอ้ยบ่ได้รู้เรื่องหยังดอกนี่ก็ได้
บางปะกง
อาลุยต้องเศร้าขึ้นค่ะ
สาดผู้ใดสาดเจ้าบ่
เดี๋ยวจะไหนคนละข้างอ่ะ
สาดเจ้าบ่นี่
เอาที่เก็บไว้เลยท่าน
บ่เก็บแม่โอ้ยมีแต่ห้อยเกือบเลยเดี๋ยวนี้
เออเกือบเหยียบเนี่ยมัน
เก็บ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 
โอ้ย สาดจังไดมีแต่ห้อยเกือบ
เนี่ยมันเกี่ยวเราจิบไว้นี่จิบแล้วอะไร
โอ้ยนั่นก็ไฟลอยบ่
ทิมจะไปทิมใส่หน้ารถเขาเด้อไฟแช็กอันตรายแต่เดี๋ยวมันร้อน เขาใส่ไว้ในถุงยาเด้อพ่อเด้อ
โอ้แม่นก็ไฟลอยบ่ก็ไฟลอยตำรวจตรวจพ้อเดี๋ยวจะถูกปรับเด้
อืม
จะขีดมึงดู ไฟลอยเขาก็จับเด้อ
เขาบ่ไปอาบน้ำหรือล่ะ
บ่อาบดอกแม่ อาบเทื่อเดียวอยู่พุ่นดอกผมผมบ่มีหม้องอาบอาบยาก
ด้วยจำเป็นอาจารย์ผมก็เมียนมาจากว่าที่มาเนี่ย
ผู้ใดสิมาเมี้ยนให้เจ้าเนาะก็ยังว่าเขาก็ไปเล่นดนตรีเบิด
โอ้ยตายที่นี่เนาะ
เมี้ยนไว้โลดแหม
ไปเจ้าเมียน
ท่านบ่เมียนก็ที่ว่ามันพ่อเมียนได้
บ่ต้องของมันก็บ่ได้สังเกตมันก็พูดเดียวกันนั่นล่ะ น้ำมันเครื่องเขาก็ขาดตรงนี้
เติมแล้วเครื่องกระป๋องเครื่องกระป๋องบักเมียไปไป
เก็บเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เก็บงานแล้ว มีหยังแม่ บ่มีผู้ใดเฮ็ดเงินเหี่ยจักหมื่นเลยเนาะ ย่างไปพ้อเงินเหี่ยจักหมื่นนี่เนาะ นี่น้องย่างเลาะเบิ่งดู
สามร้อยแล้วมันเฮียว่ามันยังไงเฮียกับมันหรอก
ฮะ แม่นบ่
แล้วยังไงเขาเก็บเป็นตีสองผมไม่เห็นตีแค่เดินเตือนอะไรเห็นป่ะเนี่ยดูแค่เศร้าบ้านยางยางป่ะ
ออกไปเอาแม่มันเป็น
มันจะเป็นตีสองผมแล้วเนาะ
ของครับทีมงานเขาเก็บของแล้ว อาจารย์ไปใส่ละแม่ เทิงรถบ่ บ่อาจารย์ไหม
โอ้เราไปซื้อปลากระป๋องพอดีกำลังมาไปเอายังมาลงมาก่อน คุณนายทุกอย่างกินปลากระป๋อง
แต่โอ้ยมาพอดี ตอนแรกว่าสิบ่ไปก็คือสิได้ไปแล้วล่ะเริ่มฮ้อนแล้ว
อีกอาบน้ำสาม
ได้ลูกมาลูกดาก เปิดพัดลมเพลงนอนแอร์เย็นๆคือสิมีแห้งเนาะอย่างนี้เนาะ ติดแอร์ตึ้งอยู่แล้วเรานอนเลยอย่างนี้ เขาต้องหาที่แล้วโกนทวนเลยอย่างนี้
เอามาคืนผมมันล้ม ผมหลุดมานอนมานอนเล่นน้ำไปกันแค่อย่างเดียว รับฝันแม่ฝันว่าเขา เฝ้าแรงที่ไปแย่งประทันฉากเจ้าของ คือแท้มาเป็นปัดไปเบิ่งในคลิปเหลืออีกห้าหกเพลงคุณไหม โอ้มันนอนซ้ำนี่กับฝันแม่นหรอก
ตอนแล้วมันลา คือจะคือคือจะนอนโดน เรื่องอะไรคือจะนอนเขาเดียวที่ไป
พี่น้อง กำลังเก็บเวทีครับ ทีมงานเขาเก็บเวทีโอ้มือ มือนี่เลี้ยวเร็วได้อมือนี่ เขาเจ้าเปลี่ยนระบบการเก็บเวทีใหม่มือนี่ อ่ะโอเคพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามในงานมื้อแลงเขาอยู่ตลาดอิหยังก่อน สมบัติเจริญบ่ ใช่บุ นั่นแหละครับอยู่ในเพจแล้วพี่น้อง ผมก็จื่อบ่ได้ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับเอาโอเคพี่น้อง
ฝากผู้ใดเดี๋ยวนี้
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ